ตอนนี้ผู้บริหารของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นผอ.โรงเรียนหรือรองผอ.โรงเรียนรวมเป็นผู้บริหารนะครับเมื่อท่านผ่านครูดีของแผ่นดินเราเราเราถือว่าท่านเป็นคุณครูเหมือนกันนะครับเป็นรางวัลชื่อเดียวกันคือรางวัลครูดีของแผ่นดินเหมือนกันแม้ว่าท่านจะเป็นผู้บริหารก็ตามนะครับเมื่อท่านผ่านรางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐานแล้วหลายท่านก็ทำชั้นที่ห้าต่อนะครับซึ่งในชั้นที่ห้าเราเคยนำเรียนท่านแล้วว่ามีสามเงื่อนไขถูกต้องไหมครับคือหนึ่งต้องผ่านครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐานแล้วสองต้องสร้างเด็กดีของแผ่นดินอย่างผ่านอย่างน้อยห้าคน และสามต้องประเมินตนเองในเรื่องของครองตนครองคนครองงานผ่านอย่างน้อยหนึ่งหมวดนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูระบบกันนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอกันนะครับเมื่อท่านกดเข้าร่วมโครงการนะครับเข้าร่วมโครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดินก็ถ้าท่าน ผ่านขั้นพื้นฐานแล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้ถูกต้องไหมครับก็พิมพ์เกียรติบัตรขั้นพื้นฐานได้แล้วมันก็จะมีอีกบรรทัดหนึ่งขึ้นมาว่าเข้าพิจารณารางวัลครูดีของแผ่นดินชั้นที่ห้าท่านก็กดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้าไปปุ๊บก็อย่างที่ผมบอกมันมีสามเงื่อนไขเงื่อนไขแรกคือได้รางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐานแล้วหรือยัง ถ้าเคยได้แล้วมันก็จะติ๊กถูกได้รับเมื่อไหร่นะครับอันที่สองต้องสร้างเด็กดีของแผ่นดินตามจำนวนที่กำหนดอย่างที่บอกก็คืออย่างน้อยผ่านนะครับต้องบอกว่าผ่านอย่างน้อยห้าคนถ้าตรงนี้ท่านกรอกไม่ใช่เลขห้าขึ้นไปนะครับระบบจะไม่ไม่อนุมัตินะครับสมมติกรอกเป็นสี่ ไหนลองกรอกเป็นสี่สิ พออัปเดตจำนวนปุ๊บมันมี pop-up ขึ้นใช่ไหมมันจะบอกเลยครับว่าผู้บริหารต้องมีจำนวนนักเรียนที่ดูแลอย่างน้อยห้าคน เขาจะไม่อนุญาตให้ท่านทำน้อยกว่าห้าคนนะครับท่านต้องมีอย่างน้อยห้าครับกดตกลงหรือ backward อ่ะงั้นท่านต้องกรอกตรงนี้อย่างน้อยห้าคนทำกี่คนไม่รู้นะครับแต่ต้องผ่านอย่างน้อยห้าคนโอเคนะครับแล้วก็ตรงนี้ในการแนบเอกสารรายชื่อถ้าเป็นคุณครูเราจะมีให้แนบแต่ถ้าเป็นของผู้บริหารเราจะไม่มีให้แนบแล้วนะครับโอเคนะครับซึ่งเด็ก ท่านก็จะสามารถดูรายชื่อเด็กได้ว่าท่านดูแลเด็กคนไหนแต่เด็กคนนั้นก็ต้องเลือกท่านเหมือนกันนะครับก็ใช้ระบบเดียวกับกับกันกับของคุณครูนั่นเองนะครับก็มีห้าคนหรืออย่างน้อยห้าคนที่ท่านต้องดูแลโอเคนะครับส่วนตรงนี้เรื่องของการผ่านการประเมินครองตนครองคนครองงานอย่างน้อยหนึ่งหมวดนะครับซึ่ง ก็สามารถกดประเมินได้แล้วนะครับพอไปประเมินปุ๊บจำนวนข้อคำถามเนี่ยครับจะเป็นแบบสอบถามคนละฉบับกับของคุณครูนะครับคุณครูจะมีทั้งหมดเจ็ดสิบเก้าข้อเยอะมากนะครับแต่สำหรับของผู้บริหารจะมีแค่สามสิบสองข้อเท่านั้น นะครับโดยที่หนึ่งข้อเราจะจับเวลาว่าห้ามท่านตอบเกินสี่สิบห้าวินาทีนะครับอ่านให้ดีทำให้ทันทำไม่ทันมันก็จะผ่านข้อนั้นไปเลยท่านก็จะไม่ได้คะแนนข้อนั้นนะครับโอเคนะครับแล้วขอความกรุณาว่าให้ตอบคำถามด้วยตัวเองเท่านั้นแล้วเวลาตอบเนี่ยครับอย่าตอบตามทฤษฎีหรือตอบตามสิ่งที่ควรจะเป็นแต่ให้ท่านตอบตามสิ่งที่ท่านปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวันนะครับท่านปฏิบัติอย่างไรท่านตอบอย่างนั้นเพราะเราไม่ได้ตอบเพื่อวัดว่าท่านมีความรู้เท่าไหร่แต่เราอยากรู้ว่าท่านปฏิบัติตนแบบใดนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยในในขั้นที่ห้าเนี่ยมันจะเป็นแค่การประเมินตนเองอยู่แต่พอชั้นที่สี่นะครับมันจะเป็นประเมินแบบสามร้อยหกสิบองศาจะมีบุคคลอื่นมาร่วมประเมินท่านด้วยนะครับเช่นกรรมการสถานศึกษาเป็นต้นเช่นคุณครูในสถานศึกษาเป็นต้นเขาจะมาประเมินท่านด้วยก็จะเป็นการหักคะแนนหักล้างกันถ้าข้อมูลไม่ตรงกันท่านก็อาจจะได้คะแนนข้อนั้นน้อยมากๆเพราะฉะนั้นให้ท่านประเมินตามความเป็นจริงนะครับเป็นการประเมินตนเองซึ่งในชั้นที่ห้าเนี่ยจะง่ายเพราะว่าเป็นแค่การประเมินตนเองนะครับแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็ผ่านเพียงแค่อย่างน้อยหนึ่งหมวดเท่านั้นโอเคนะครับพอกดเริ่มประเมินปุ๊บก็กดเข้าไปเห็นไหมครับก็จะมีคำถาม เขาจะจับเวลาเลยนะครับพอท่านกดเข้าไปเห็นไหมครับจะจับเวลาทันทีเหลือกี่นาทีเออเหลือกี่วินาทีจะมีทั้งหมดสี่สิบห้าวิท่านก็อ่าน แล้วก็ตอบ อ่ะก็อ่านให้ถูกต้องแล้วก็ตอบแล้วก็กดข้อถัดไป อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งครบสามสิบสองข้อโอเคนะครับ ไม่พอกรอกไปแล้วแก้ไขย้อนหลังไม่ได้นะครับมันย้อนหลังไม่ได้นะครับถ้าเขาจะไม่ให้ท่านกลับมาคิดย้อนหลังนะครับงั้นพอกดไปปุ๊บมันไปข้างหน้าได้อย่างเดียวย้อนหลังไม่ได้เลยอ่ะสมมติกดต่อ มันก็ไปต่อไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับอันนี้สำหรับผู้บริหารพอตอบเสร็จปุ๊บสมมติตอบครบข้อแล้วคะแนนก็จะออกเหมือนของคุณครูเลยนะครับมีทั้งหมดสิบเก้าตัวบ่งชี้ท่านต้องผ่านอย่างน้อยหนึ่งหมวดโดยหมวดนั้นจะต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่าสามคะแนนนะครับท่านถึงจะผ่านนะครับสมมติมีสามหมวดหมวดครองตนครองคนครองงานครองตนท่านได้สองคะแนนสมมติจากเต็มห้าไม่ผ่านครองคนได้สามครองงานได้สองสมมุติอย่างนี้นะครับท่านก็จะถือว่าผ่านต้องผ่านอย่างน้อยหนึ่งหมวดซึ่งเราจะขึ้นคะแนนทั้งหมดให้ท่านดูเลยนะครับว่าท่านได้คะแนนแต่ละตัวบ่งชี้เท่าไหร่แล้วก็วิเคราะห์ออกมาด้วยว่าตัวบ่งชี้ไหนท่านได้ ตัวคะแนนเยอะสุดน้อยสุดอ่ะมาดูมาดูคะแนนได้ไหมครับอ่ะ เช่นนี่เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นคะแนนมาเลยว่าผ่านได้กี่คะแนนหรือต่ำกว่าเกณฑ์ได้กี่คะแนนนะครับผ่านกี่คะแนนแล้วก็สามารถดาวน์โหลดรายงานคะแนนเห็นไหมครับ ซึ่งตัวบ่งชี้ของผู้บริหารโดยหลักๆเนี่ยจะเหมือนของคุณครูนะครับเพียงแต่ว่าศัพท์มันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงไปบ้างเล็กน้อยเนื่องจากคณะกรรมการคณะทำงานของเรา ในการพิจารณาของเราคนละชุดกันนะครับชุดของคุณครูก็อีกชุดหนึ่งชุดของผู้บริหารก็อีกชุดหนึ่งนะครับโดยหลักการคือเหมือนกันแต่โดยคำศัพท์อาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างเห็นไหมครับครองตนเรื่องความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ห้าได้กี่คะแนนอย่างนี้เป็นต้นเรียนรู้ตลอดชีวิตรู้เท่าทันตนเองไม่มีหนี้สินล้นพ้นตัวมีจิตอาสาจิตสาธารณะปฏิบัติตนอยู่ในศีลห้าความดีสากลห้ามีหิริโอตตัปปะอันนี้คือครองตนนะครับอ่ะมาสู่คนบ้างครองคนรักเข้าใจห่วงใยบุคลากรของโรงเรียนปฏิบัติตนเป็นกัลยาณมิตรต่อทิศหกอย่างเหมาะสม ปฏิบัติตนเป็นผู้ให้ด้วยจิตเมตตาปฏิบัติตนตามแบบแผนปรับแนวคิดให้ถูกต้องตรงกันแล้วก็ปฏิบัติตนต่อบุคคลรอบข้างอย่างเหมาะสมอันนี้คือครอง คนนะครับและส่วนครองงานก็คือเรื่องของ เจ็ด ซี นั่นเองนะครับคือทักษะชีวิตในศตวรรษที่ สิบเอ็ด ซึ่งเหมือนของคุณครูเลยนะครับแต่ศัพท์อาจจะเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยให้ดูเหมาะสมกับผู้บริหารเช่นการคิดอย่างมีวิจารณญาณและแก้ไขปัญหาการสื่อสารสารสนเทศและรู้เท่าทันสื่อความร่วมมือการทำงานเป็นทีมและภาวะผู้นำคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร รู้นะครับรู้คือคำว่ารู้มาจากคำว่า literacy นะครับรู้คอมพิวเตอร์และ ไอ ซี ที การทำงานการเรียนรู้การพึ่งพาตนเองแล้วก็ความเข้าใจต่างวัฒนธรรมต่างกระบวนทัศน์อันนี้คือ สิบเก้า ตัวบ่งชี้เท่ากับของคุณครูเลยนะครับเพียงแต่ว่าการจัดหมวดและคำศัพท์อาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้าง